สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยใบงาน 1.4 นะครับ 1.4 นะครับเป็นเรื่องของการเรียงลำดับนะครับจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนะครับ ในที่นี้จะเป็นการเรียงลำดับของ เศษส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน หรือเศษส่วนคละนะครับปนกันอยู่นะครับ จริงๆแล้ววิธีการนะครับในการทำเศษ การ ที่จะทำส่วนให้เท่ากัน หรือการที่จะเทียบเศษส่วนเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายวิธีเนาะอย่างใน DLTV นะครับ ก็จะมีวิธีแรกก็จะเป็นการ เทียบกับ เศษ1ส่วน2หรือเทียบกับครึ่งหนึ่งบนเส้นจำนวนใช่ไหมครับ แบบที่ 2 ก็เป็นการ คูณตารางเนาะคูณแบบตารางนะครับ แบบที่ 3 เป็นการคูณไขว้นะครับ คูณไขว้นะครับ แบบที่ 4 ก็คือการ หาคอรนอ นะครับ หาคอรนอนะครับในตัวนี้เนี่ย ความจริงแล้วตัวหาคอรนอเนี่ยจริงๆแล้วในเนื้อหาป .5 เนี่ยเธอจะยังไม่ได้เรียนนะครับ แต่ว่า จะไปเจอตอนป .6 นะครับ แต่ครูก็มองว่า โอเคนะครับ ถ้าเราฝึกนะครับ ถ้าเราฝึกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหรือเราเป็นนะครับ ไวเนี่ยเราสามารถ ที่จะได้เปรียบคนอื่นนะครับ หรือว่าเราจะสามารถที่จะ นำไปใช้ได้ง่ายมากขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมนะครับที่สุดนะครับคอรนอนะครับ แต่ว่าโอเคเธออาจจะไม่เรียนนะครูจะหาเวลานะครับ วันเสาร์อาจจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้นะครับ อาจจะ อัดนะครับอธิบายนะครับการหาคอรนอนี้นะครับ ถ้ายิ่งเธอเป็นไวเท่าไหร่ก็จะเป็นผลดีกับ ตัวนักเรียนเองมากแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค วันนี้ครูก็จะสอนวิเคราะห์ 3 อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ จริงๆแล้วครูอยากจะตัดวิธีนี้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะวิเคราะห์แค่ 2 อันนี้นะครับ เป็นการเทียบกับเศษ1ส่วน2กับการคูณไขว้แล้วกันนะครับเนาะโอเคนะเพราะว่าในส่วนของข้อนี้เนี่ยในส่วนของ ข้อที่2เนี่ยนะครับ ถ้านักเรียนใช้การคูณแบบตารางเนี่ย เวลาที่เป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยเราก็คูณกันไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะครับเนาะโอเค มันจะใช้ได้ดีในกรณีที่จำนวนน้อยๆนะครับโอเคนะครับไปข้อที่1นะครับ ข้อที่1นะครับ1เศษ5ส่วน11นะครับ5ส่วน2 3เศษ2ส่วน5แล้วก็17ส่วน14นะครับใน4จำนวนนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่ามี1จำนวนแล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเศษส่วนคละใช่ไหมนักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอีก2จำนวนคือเศษส่วนเกินถูกไหมครับ ก็คือตัวเศษมันเกินไปกว่าส่วนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการนะครับแปลงนะ โอเคแล้วก็จัดการแปลงนะครับเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนคละเลยนะครับแล้วก็บอกว่า แปลง เศษส่วนเกินนะครับ เป็นคละนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันนะครับจำนวนแรกนะครับ เศษ5ส่วน2นะครับวิธีแปลงก็คือเอามาหารกันนั่นเองนะครับอย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วเนาะ2นะครับหาร5นะครับได้2ครั้งนะครับ2 2 4นะครับลบการเหลือเศษ1นะครับเวลาเขียนนะครับครูบอกไปแล้วเนาะเอา จำนวนเต็มมาก่อนนะครับ จำนวนเต็มเศษแล้วตามด้วยส่วนเดิมนะครับจำนวนเต็ม เศษและตามด้วยส่วนเดิมนะครับโอเคอีกหนึ่งจำนวนที่เราต้องวิเคราะห์หรือพิจารณานั่นก็คือตัวนี้นะครับ17ส่วน4นะครับเราก็จัดการเอา4หาร17นะครับได้4ครั้ง4 4 16ลบการเหลือเศษ1นะครับเหมือนเดิมนะครับจำนวนเต็มนะครับ เศษนะครับแล้วก็ตามด้วยส่วนเดิมนะครับคราวนี้จะเห็นว่า พอเราเรียงเป็น โทษทีครับพอเราแปลงเป็นเศษ ส่วนจำนวนคละหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวครูยกตัวนี้ลงมาด้วยเนาะ1เศษ5ส่วน11แล้วก็3เศษ2ส่วน5ลงมาด้วยนะครับเนาะจะเห็นว่าทั้ง4จำนวน มันเป็นจำนวนคละหมดแล้วแล้วเลขด้านหน้าเห็นไหม เลขด้านหน้านั้นไม่เท่ากันด้วยนะครับเพราะนั้นข้อนี้ง่ายมากเราจัดการเรียงลำดับได้เลยนะครับเพราะนั้นดูจากจำนวนเต็มด้านหน้าได้เลยนะครับจำนวนที่มากที่สุดนะครับนั่นก็คือ นี่นะครับ4เศษ1ส่วน4หรือจำนวนเดิมของเขาคือ17ส่วน4นะครับต่อไป รองลงมาคือตัวนี้นะครับเลข3นะครับนั่นคือ3เศษ2ส่วน5นะครับต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ เศษ5ส่วน2และตัวสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ1เศษ5ส่วน11นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับข้อที่1นะครับ เห็นไหมถ้าเราสังเกตแล้วเราพิจารณาดีนะความจริงไม่ต้องคิดเลขมากมายเลยนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับ ข้อนี้เราดูก่อนมีเศษส่วนเกินไหม นี่เกินไหมไม่เกินไม่เกินไม่เกินเกินนะครับเพราะนั้นจำนวนที่มากที่สุดคือ12ส่วน7ละเรารู้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปคิดนะครับเพราะนั้นมาวิเคราะห์นะครับอีก3ตัวนะครับ เศษ3ส่วน4นะครับ เศษ4ส่วน10นะครับแล้วก็เศษ5ส่วน8เราลองเอาเรื่องของเทียบกับเศษส่วน2เนี่ย มาพิจารณาก่อนเนาะโอเคนะครับ ตัวแรกนะครับครึ่งหนึ่งของ4นั่นก็คือ2นะครับ3มากกว่า2ไหมมากกว่านะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งถ้ามากกว่าครูจะโยงไปทางขวานะครับเนาะโอเคตัวที่2 4เศษ4ส่วน10นะครับเศษ4ส่วน10ครึ่งหนึ่งของ10คือ5นะครับ4มากกว่า5ไหม ไม่มากกว่านะครับอาจใช้อีกสีหนึ่งก็ได้ ไม่มากกว่าน้อยกว่าครูโยงมาทางซ้ายนะครับเนาะโอเค ต่อไปนะครับตัวนี้8ครึ่งหนึ่งของ8คือ4 5มากกว่า4เพราะนั้นมากกว่าเพราะนั้น เราจะเห็นได้เลยว่า ตัวที่น้อยที่สุดนะครับใน ตัวที่น้อยที่สุดใน3จำนวนนี้เนี่ยคือ เศษ4ส่วน10ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอามาเขียนรอเลยเศษ4ส่วน10คราวนี้มาวิเคราะห์นะครับ อีก2ตัวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมากกว่าเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยแต่เราลองดูว่า มากกว่า ในที่นี้เนี่ยตัวไหนที่มากกว่ากันนะครับตัวนี้3นะครับ ตัวนี้ครึ่งหนึ่งของ4คือ2เนาะ3มากกว่า2อยู่1นะครับ มากกว่าอยู่1นะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งของ8คือ4เนาะ5มากกว่า4อยู่1อีกแล้วนะครับ5มากกว่า4อยู่1 3ก็มากกว่า2อยู่1ในที่นี้เพราะนั้นเราจะใช้เศษ1ส่วน2วิเคราะห์ไม่ได้ละเพราะว่ามันมากกว่ากัน1เหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นเราจึงใช้การ ดูซิ ครูบอกเทคนิคเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ เศษ3ส่วน4นะครับกับเศษ5ส่วน8เนี่ยเราทำ4ตัวเนี้ยให้เป็น8ได้ไหม หรือทำ8ให้เป็น4ได้ไหมในที่นี้คือถ้าเราทำ4ให้เป็น8คือเราต้องคูณเพิ่มไปใช่ไหมครับต้องคูณเพิ่มไปแต่ถ้าเราทำ8ให้เป็น4นี่คือมันจะน้อยลงเราต้องหารแต่ในที่นี้ต้องหารได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับหมายถึงว่าถ้าสมมติ5ส่วน8จะเหลือ4ต้องหารด้วย2ถูกไหมครับหารด้วย2นะครับแต่คราวนี้ ถ้าเราหารด้วย2เนี่ยโอเคหาร8ลงตัวเหลือ4นะครับแต่หาร5ไม่ลงตัวนะครับเพราะนั้นใช้ไม่ได้นะครับเราจึงจัดการแปลงนะครับแปลง นะครับ เศษ3ส่วน4เนี่ยให้เป็นส่วน8ซะโดยการคูณกับ2นะครับจะได้เท่ากับ6ส่วน8นะครับพอเป็น6ส่วน8นะครับเราก็เทียบได้แล้วว่าอันไหนมากกว่ากันเนาะเพราะนั้นพอแปลง6มากกว่า5นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่มากเป็นอันดับที่2นั่นก็คือ3ส่วน4และก็ตัว รองมานั่นก็คือตัวเศษ5ส่วน8นะครับโอเคนะครับข้อที่2นะครับ โอเคต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายนะครับของนักเรียนชั้นป .5 วันนี้นะครับก็เป็นการเรียงจากน้อยไปมากสลับกันบ้างเนาะโอเคจะค่อนข้างเลขจะเยอะกว่าอันอื่นนิดนึงนะครับเพราะนั้นเรามาวิเคราะห์กันก่อนเพราะนั้นมาดูกันเลยนะครับ มาวิเคราะห์ก่อนเราสามารถแปลงให้เป็นเศษส่วนจำนวนคะ เหมือนกับ2ตัวนี้ได้ไหม นะครับ อันนี้เป็นเกินแปลงได้เป็นเกินแปลงได้เป็นเกินแปลงได้นะครับเพราะนั้นเราแปลงเลยนะครับ แปลงเศษส่วนเกินเนาะ ให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ เศษส่วนคละอาการต้องเขียนย่อๆแปลงเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนคละ นะครับ ตรงนี้จะยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับนักเรียนนะเพราะฉะนั้นก็ฟังครูไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยนะครับเนาะโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นแปลงเลยเริ่มที่ตัวแรกนะครับเศษ10ส่วน7นะครับเศษ10ส่วน7เหมือนเดิมนะครับเอา7ไปหาร10เลยนะครับ7 1 7นะครับลบกันเหลือเศษ3นะครับคำตอบก็คือจำนวนเต็มนั่นคือ1นะครับ เขียนสูงไปหน่อย โอเค จำนวนเต็มนะครับ เศษนะครับนั่นคือ3ส่วนเดิมก็คือ7จำนวนเต็มเศษแล้วก็ส่วนเดิมนะครับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ต้องแปลงต่อไปก็คือ เศษ19นะครับส่วน5นะครับ เราก็จัดการเอา5หาร19เลย5 3 15นะครับลบการเหลือเศษ4นะครับ จำนวนเต็มนะครับนั่นคือ3นะครับเศษนั่นก็คือ4นะครับส่วนเดิมนั่นก็คือ5นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนต่อไปนะครับจำนวนต่อไปที่ต้องแปลงนั่นก็คือนะครับ เศษ9ส่วน4นะครับ เศษ9ส่วน4นะครับ เราก็นำ4หาร9ได้เลยนะครับ4 2 8นะครับลบการเหลือเศษ1นะครับ ว่าไปเลยจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มนะครับเศษนะครับแล้วก็ส่วนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาจำนวนคละที่โจทย์ให้มาลงมาเขียนเลยเนาะ3เศษ5ส่วน8นะครับแล้วก็2เศษ4ส่วน9เนาะโอเค2เศษ4ส่วน9โอเคนะครับ เพราะนั้นมาพิจารณากันเลยนะครับพิจารณาตัวที่น้อยที่สุดตัวที่น้อยหาตัวที่น้อยที่สุดก่อนคือตัวอะไรนะครับ ดูเลขด้านหน้าตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น2นะครับเพราะนั้นน้อยที่สุดนั่นก็คือนะครับตัวนี้นะครับ10ส่วน7น้อยเป็นอันดับที่1นะครับน้อยเป็นอันดับที่1ต่อไปนะครับ เรามาวิเคราะห์ ตัวที่จะน้อยเป็นอันดับที่2และ3นะครับเพราะนั้นเลขด้านหน้าตอนนี้มี3กับ2ใช่ไหมเพราะนั้นตัวที่น้อยที่สุดคือ2เพราะนั้นเราวิเคราะห์ตัวที่เป็น2ก่อนนะครับมาพิจารณาตัวที่เป็น2ก่อน นะครับ โอเคมาเลยเนาะพิจารณานะครับพิจารณา นะครับ 9เศษ9ส่วน4กับ2เศษ4ส่วน9เนาะ จะได้นะครับครูก็เราหามาแล้วว่า9ส่วน4เศษ9ส่วน4นะนั่นคือ2เศษ1ส่วน2ใช่ไหม2เศษ1ส่วน โทษที2เศษ1ส่วน4นะครับ2เศษ1ส่วน4กับ2เศษ4ส่วน9นะครับเพราะนั้นคราวนี้ไอ้ตรงเลข2ตรงนี้เราไม่พิจารณาละ เราจะเอา1ส่วน4กับ4ส่วน9มาเทียบกันนะครับ1ส่วน4กับ4ส่วน9โอเค1ส่วน4นะครับเทียบกับ4ส่วน9นะครับคราวนี้เรามาวิเคราะห์ทีละอันเหมือนกันเหมือนเดิมเนาะค่อยๆวิเคราะห์ไปนะครับถ้าเทียบกับความเป็นครึ่งหนึ่งล่ะนะครับเทียบความเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ4ตัวนี้คือ2นะครับ1มากกว่า2ไหม ไม่มากกว่า1น้อยกว่า2นะครับต่อไปครึ่งหนึ่งของ9นะครับคือ 4.5 นะครับ4มากกว่า 4.5 ไหมไม่มากกว่านะครับน้อยกว่าแต่คราวนี้นักเรียนดูนะครับในข้อนี้เนี่ย1เนี่ยมันน้อยกว่า2อยู่1เนาะ1มันน้อยกว่า2อยู่1นะครับ แต่4เนี่ยมันน้อยกว่า 4.5 อยู่แค่ 0.5 นะครับ 0.5 เพราะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์เนี่ย นะครับ ตัวเนี้ย จะน้อยกว่าอยู่มากกว่าตัวนี้ ใช่ไหม ตัวนี้จะ น้อยกว่าอยู่มากกว่าตัวนี้เข้าใจไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย คิดว่าตัวนี้น่าจะ น้อยกว่านะครับนั่นก็คือ2เศษ1ส่วน4นะครับน่าจะน้อยกว่านะครับเพราะนั้นเพื่อความ make sure นะครับเราลองคูณไขว้นะครับ นี่ส่วนอะไรเอ่ยส่วน9เนาะลองคูณไขว้เลย จับ1ส่วน4มานะครับ กับ4ส่วน9มา กับ4ส่วน9มานะครับ4นี่ต้องคูณอะไรนี่ต้องคูณ9นะครับคูณ9นะครับ9 1 9 9 4 36นะครับ9นี่ต้องคูณ4นะครับ4 4 16นะครับ4 9 36เพราะฉะนั้นจริงๆด้วยนะครับเพราะนั้นจำนวนที่น้อยกว่านั่นก็คือจำนวนนี้นะครับเพราะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าอันดับที่2นั่นก็คือ เศษ9ส่วน4นะครับ อันดับที่2นะครับอันดับที่3นั่นก็คือ2เศษ4ส่วน9นะครับอันดับที่3นะครับ เพราะฉะนั้นโอเคครูขอลบตรงนี้นะครับเรามาพิจารณาอีกหนึ่งคู่ที่เหลือเนาะ พิจารณา1คู่ที่เหลือนั่นคือเศษ5ส่วน8กับเศษ19ส่วน5นะครับเศษ5ส่วน8กับ โทษที3เศษ5ส่วน8กับ19เศษ5นะครับ จะได้นะครับ3เศษ5ส่วน8นะคงเดิมเนาะแต่เรารู้ว่า19ส่วน5นั้นคือ3เศษ4ส่วน5นะครับเราลองจับมาวิเคราะห์กันก่อน3ตัวนี้เอาไว้ที่เดิมนะครับเอา5ส่วน8กับ4ส่วน5นั้นมาวิเคราะห์นะครับ4ส่วน5นั้นมาวิเคราะห์นะครับ ครึ่งหนึ่งของ8นั่นก็คือ4ครึ่งหนึ่งของ8คือ4ครึ่งหนึ่งของ5คือ 2.5 เนาะนะครับเพราะฉะนั้น5มากกว่า4ไหมมากกว่าอยู่1นะครับมากกว่าอยู่1นะครับ4มากกว่า 2.5 ไหม มากกว่านะครับ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ นะครับมากกว่าอยู่ 1.5 มากกว่าอยู่ 1.5 นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับ5ส่วน8เนี่ย มันมีค่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับ แต่น้อยกว่า4ส่วน5ที่มากกว่าครึ่งหนึ่งถึง 1.5 เข้าใจไหม5ส่วน8เนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งอยู่แค่1นะครับอยู่แค่1แต่4เนี่ยมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของมันเนี่ยอยู่ 1.5 เพราะนั้นมันมากกว่าครึ่งหนึ่งมากกว่า5ส่วน8นะครับเพราะนั้นจำนวนที่น้อยกว่านั้นก็คือ3เศษ5ส่วน8นะครับเป็นอันดับที่4นะครับแล้วก็เศษ19ส่วน15เนี่ยอยู่เป็นอันดับที่5นะครับครูลบนะครับเราจะตอบกันละนะครับ ตอบเลยนะครับเพราะนั้นตัวที่น้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือ10ส่วน7เนาะ อันดับที่2นั่นก็คือ เศษ9ส่วน4นะครับอันดับที่3นั่นก็คือ2เศษ4ส่วน9นะครับอันดับที่4 3เศษ5ส่วน8นะครับและตัวสุดท้ายนะครับตัวที่มากที่สุดนั่นคือเศษ19ส่วน5นะครับ โอเคในข้อนี้เนี่ยครูไม่ได้ make sure ให้เราเนาะในการพิจารณาคู่ที่2เนี่ยนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เราได้วิเคราะห์กันแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอเคนะครับในข้อนี้ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าโอเคเป็นข้อสุดท้ายของวันนี้สำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ใน เดี๋ยวครูจะแปะช่องทางการติดต่อไว้นะครับเป็นให้ Instagram ไว้นะกันนะครับสำหรับนักเรียนที่สอบถามมาว่ามีช่องทางการติดต่อหรือไม่นะครับก็จะให้ติดต่อผ่าน Instagram นี่แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ฝากนักเรียนชั้นป .5 ไว้เท่านี้นะครับก็ ให้นักเรียนนะครับหวังว่าจะวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับ